สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เอาบรรยากาศ ยามท้องฟ้ามืดครึ้มไปด้วยฝนครับ นี่ดูทุ่งนาครับ ทุ่งนาไทยครับ เอาบรรยากาศท้องทุ่งยามเช้ามาชมกันนะครับ พี่น้องเพื่อนๆ นี่ครับทุ่งนาฉะเชิงเทราครับ บรรยากาศจะประมาณนี้นะครับ พี่น้องเนาะนี่ ทุ่งนี้ก็เขียวขจีเลยครับ ตรงนี้ห้วยหนองลำธารอะไรนี่นะครับ ที่ส่งน้ำนี่ สบายใจเลยครับ นี่น้ำเยอะมากๆเลยครับ จะเป็นหน้าฝนหรือหน้าแล้งก็เป็นอยู่แบบนี้ตลอดเลยพี่น้องเนาะโอ้โหเห็นปลาไหมครับ นี่ปลาในท้องร่องเลยครับ นี่ก็ไม่มีคนหานะครับเพื่อนๆเนาะ จะมีคนหามั่งก็จะเป็นวัน อาทิตย์อย่างนี้นะครับ เป็นวันหยุด บรรยากาศน้ำค้างยอดหญ้ามาให้ชมกันครับ สดใสเลยครับ ทุ่งหญ้าทุ่งข้าว นี่ครับบรรยากาศยามเช้าแล้วเพื่อนๆนะ เอาบรรยากาศท้องทุ่งมาให้ชมกันบ้างครับว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปวัดวาอารามครับ ก็เลย ไม่ได้ไปถ่ายมาให้ดูนะพี่น้องเนาะ นี่ครับก็เอาบรรยากาศแบบนี้ครับนี่ นี่ก็6 โมงกว่าๆครับ6 โมงเช้ากว่าๆนะพี่น้องเนาะ ผู้คนก็ยังไม่ขวักไขว่ครับยัง รถอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ได้วิ่งออกไป ทำงานกันนะครับ ก็ประมาณสัก7 โมงก็เริ่มแล้วครับ นี่ครับถนนเส้นนี้นะพี่น้องถนนเส้นนี้เขาเรียกเส้น200 ปีครับ ก็วิ่งจากปองพล ไปนู่นครับไปโผล่เอาบางนาตราดนะครับพี่น้องเนาะ นี่ไปมาสะดวกครับ ตรงไปนู่นก็อีกประมาณสัก1 กิโลเมตรก็ถึงถนนสามแยก ปองพลครับถนน304ขวามือก็จะไปฉะเชิงเทราครับซ้ายมือก็จะไปหนองจอกมินบุรีรามอินทรานะเพื่อนๆนะ นี่ครับก็เริ่มวิ่งกันแล้ว ซ้ายหน่อยก็เริ่มวิ่งกันแล้วครับ แถวนี้โรงงานอุตสาหกรรมเยอะนะพี่น้องเนาะแต่ทุ่งนาก็เยอะครับ เส้นนี้เป็นทางผ่านครับอนาคตอาจจะเป็นสี่แยกนะพี่น้องเนาะ และช่วงนี้เวลานี้นะครับ ใครอยู่ที่ไหนอยู่แดนไกลหรืออยู่ในไทยบ้านเรา ช่วงนี้เป็นฤดูฝนแล้วครับ การขับขี่ยวดยานพาหนะก็ ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ฝนตกถนนลื่นรถเร็วก็มีครับรถแรงก็เยอะเดี๋ยวนี้ครับ คนข้ามถนนก็แย่ครับ รถมอไซค์ก็หลากหลายครับเนาะ นี่มีทั้งรถเร็วรถช้านะครับ มอเตอร์ไซค์เล็กๆก็จะวิ่งช้าหน่อย มอเตอร์ไซค์ใหญ่ๆแบบตระกูลบิ๊กไบค์เขาก็จะเร็วหน่อยนะเพื่อนๆนะ ก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยครับ แล้วก็มาชมทุ่งกันไปเรื่อยๆนะพี่น้อง โอ้ นี่เห็นไหม นู่นครับ นกแต้แวด นกแต้แวดครับ นกแต้แวด นู่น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  ก็มี วันนี้ยังไม่เยอะครับ ช่วงเช้าสงสัยจะนอนยังไม่ตื่นเนาะ <laughs> สงสัยช่วงเช้าจะนอนยังไม่ตื่นครับ ธรรมดาจะเยอะเลยครับ จะลงเป็นร้อยๆเลยครับพี่น้อง แต่วันนี้เราอากาศดี อากาศดีก็เลยมาถ่ายบรรยากาศท้องทุ่งนะครับ บางที่บางถิ่น ถ้าเป็นในบ้านเราเมืองเราบางที่ก็มีแต่สวนผลไม้ อาชีพทำไร่ก็จะไม่ได้เห็นท้องทุ่งนะพี่น้องนะ ก็จะได้เห็นแต่ทุ่งไร่ครับ บางที่ฝนอาจจะตกดี ก็เขียวสดงดงามแล้วครับ ทั้งไร่อ้อย ไร่ข้าวโพด อะไรพวกนี้นะครับ ไร่มัน อย่างนี้นะครับ ถ้าพืชไร่ก็จะเขียวขจีแล้วครับ แต่ถ้าเป็นท้องนาก็จะเห็นข้าวประมาณนี้ครับ เขียวสดงดงามเลย แต่บางที่ ณ วันนี้นะครับ บางที่ฝนยังไม่ตกเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมไม่ทั่วฟ้าเนาะ นี่เข้าตำราเลยครับ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า ก็ว่ากันไปครับเนาะเพื่อนๆเนาะ เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับคนใช้แรงงาน คนใช้แรงงานก็ออกไปทำงานแล้ว แต่ชมคลิปนี้ก็เหมือนเอาบรรยากาศมาให้ดูกันนะพี่น้องเนาะ จากใจลุงสมพรนักเดินทางครับ ก็ฝากไปถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจเนาะ เข้ามาดูเข้ามาชมให้กำลังใจกันนะครับ ก็มีสักเพื่อนใหม่ๆเนาะ เพราะว่าเริ่มทำครับเพื่อนๆเนาะ นี่ครับ เอาบรรยากาศท้องทุ่งมาให้ดูกันแบบนี้ครับ นี่พระอาทิตย์ก็จะขึ้นด้านนี้นะครับพี่น้อง นี่ นี่กำลังจะขึ้นแล้วครับ กำลังจะทอแสง แต่ว่าติดเมฆครับ เมฆจะเยอะมากเลยนี่พี่น้อง นี่ นี่ครับ เมื่อคืนก็ตกตั้งแต่ตี 2 นะครับเพื่อนๆ ก็มาหยุดเอาช่วงเช้าก็โชคดีหน่อยครับ เพราะว่าถือว่าโชคดีครับ เพราะคนในเมืองใหญ่ๆนี่ต้องออกไปทำงานครับ ก็จะได้ไม่ต้องเปียก ไม่ต้องเปียกฝนกันครับ นักเรียนจะไปโรงเรียนก็ยังไม่ต้องเปียกฝนกันครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสครับ วันที่ 4 เนาะ วันที่ 4 กรกฎาคมก็เป็นวันพฤหัสบดี ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะโชคดีนะครับ สวัสดีครับ